สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะพามาเก็บบักพริก อยู่สวน อันนี้บักพริกเด้อค่ะพี่น้อง ดกบ่ ไม่ได้ปลูกเองนะคะอันนี้ ป้าเพิ่นปลูกไว้ มาเก็บ จะมาเก็บบักพริกไปป่นนะคะ ดกดก ไม่แน่ใจว่าเคยมาถ่าย ทำคลิปให้เบิ่งไปป่านี้นะคะป่าบักพริกนะคะ ดกแห้งพี่น้อง นี่แต่หน่วยเลย ป่าเพิ่นปลูกเอาไว้อยู่คู่สระนะคะ อันนี้พันธุ์พริกขาวนะคะ พริกขาวนะคะ ปลูกไว้หลายอยู่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งทางพี่อีก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเพิ่นก็จะปลูกข้าวโพดไว้ อันนี้สานี่เคย มาใส่กุ้งให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะ มาใส่ กุ้งมาใส่กุ้งนะคะ เอาน้ำขึ้นจากนี้แหละค่ะพี่น้องหมดผักมาตั้งทึ่งนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ปลูกไว้กิน โอ้ปลาบักนาวข้างหน้า ปลายางปลามัน ใกล้จะกินแล้วข้าวโพด ปลูกอันละนิดละน้อยนะคะเนาะ กล้วยอันนี้ปลูกไว้อยู่สวนนะอยู่หน้า สวนของคุณป้านะคะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักพริกพี่น้องเอาเก็บบักพริกไปตำเนาะ ละพี่น้องเดี๋ยวพาเก็บบักพริก เลือกเอาเลยค่ะพี่น้องจะเก็บแบบใดนะคะ เก็บเอาแค่พอตำนะคะเพราะว่าไม่ได้เก็บไปใส่ตู้เย็นอะไรมันหลายนะคะอยากเก็บ เฮ็ดกับข้าวยังไงก็จะมาเก็บเอานะคะ ดกแห้งพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วจังมาให้เบิ่งนะคะหน่วยงามปานใด พี่น้อง เก็บซ้ำนี้ก็พอแล้วพอตำป่นแล้วนะคะ เก็บพริกสดไปตำพี่น้อง ใส่หัวใบตองกลับบ้านเฮานะคะ พริกงามอยู่พี่น้องดกกระดกนะคะเนาะ จังได้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมนะคะวันนี้พามาเที่ยวอ่าสวนผักนะคะเนาะ ผักสวนครัวอยู่อยู่สวนนะคะอยู่หน้า ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ